วาฮาบีถาม การตาวัตซู โดยเฉพาะผ่านตัวท่านนบีหลังจากเสียชีวิตแล้ว ถือว่าเป็นบิดอะที่ไม่สมควรทำ ชาฟิอีตอบ ในทางกลับกัน มัซฮับชาฟิอีเห็นว่า การตาวัตซู ผ่านตัวท่านนบี ไม่ว่าจะในชีวิตของท่านหรือหลังจากท่านเสียชีวิต เป็นสิ่งที่อนุญาต และเป็นที่นิยมในหมู่นักวิชาการ อิหม่ามอันนะวะวีกล่าวว่า การตาวัตซู ผ่านท่านนบี เป็นสิ่งที่แนะนำให้ทำ ทั้งในการดูอาหน้ากุโบและอื่นๆ อิหม่ามอิบนุฮายัน อัลไฮตามี ยืนยันว่า ไม่มีความเห็นขัดแย้งในเรื่องความอนุญาตการตาวัตซู ผ่านท่านนบี แต่กลับได้รับการแนะนำ และถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ อิหม่ามอัสซุบกี ถึงกับเขียนหนังสือเฉพาะในหัวข้อนี้ว่า การตาวัตซู ผ่านท่านนบี เป็นสิ่งดีงามในทุกกรณี วาฮาบีถาม แต่ตาวัตซู มีที่ไหนในอัลกุรอาน ชาฟิอีตอบ อัลกุรอานระบุคำว่า วสีละ โดยตรง สุเราะห์อัลมาอิดะห์ อายะที่ สามสิบห้า โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงอัลลอฮ์และแสวงหาวสีละไปยังพระองค์ อิหม่ามอัลกุตุบี อธิบายว่า หมายถึงการเข้าใกล้พระองค์ ด้วยสิ่งที่พระองค์พอใจ เช่นดูอาของท่านนบี และการวสละผ่านท่าน สุเราะห์ยูซุฟ อายะที่ เก้าสิบเจ็ด เกี่ยวกับบุตรของยะกู ขอให้ท่านพ่อขอดูอาแทน โอ้พ่อของเรา ได้โปรดขออภัยโทษให้พวกเราด้วยเถิด นี่คือตัวอย่างของการวสละผ่านการขอดุอาของผู้ทรงธรรม สุเราะห์อัลบากอเราะห์ อายะที่ สามสิบเจ็ด นักตัฟซีรเช่น อัสสุยูตี ระบุว่า อาดัม ตาวัตซู ผ่านสิทธิของท่านนบีมุฮัมมัด แม้สายรายงานจะอ่อน แต่หลักการได้รับการยอมรับในหมู่ชาฟีอี วาฮาบีถาม แล้วหะดีษล่ะ มีหรือไม่ที่ระบุการตาวัตซู โดยตรง ชาฟีอีตอบ แน่นอน มีอย่างชัดเจน หนึ่ง หะดีษชายตาบอด รายงานโดยอัตติรอมิซี ชายตาบอด วสละผ่านท่านนบี เพื่อขอให้หาย ท่านนบีสั่งให้กล่าวว่า โอ้อัลลอฮ์ ข้าพระองค์วิงวอนมายังพระองค์ โดยผ่านนบีของพระองค์ มุฮัมมัด หะดีษนี้ได้รับการรับรองว่า ฮัสซัน และซอเฮียะโดยกลุ่มนักวิชาการ สอง หะดีษเกี่ยวกับสามชายในถ้ำ รายงานโดยอัลบุคอรีและมุสลิม พวกเขาตาวัตซู ผ่านการงานที่ดีของตนเอง ซึ่งเป็นหลักฐานว่าการตาวัตซู ผ่านอามาลันสอและนั้น เป็นสิ่งที่ชอบธรรมด้วยมติเอกฉันท์ ขอย้ำอีกครั้ง ตาวัตซู เป็นสิ่งที่อนุญาต และประเสริฐ ตามแนวทางของมัซฮับชาฟิอี มีหลักฐานชัดเจนจากอัลกุรอาน หะดีษ และอิจมาของอุลามะ ผู้ที่ปฏิเสธโดยตีความแคบเกินไป เสี่ยงต่อการปฏิเสธสิ่งที่อุลามะ ผู้ยิ่งใหญ่ยืนยัน วาฮาบีถาม ถ้าการวะสละผ่านท่านนบี หลังเสียชีวิต ถูกต้อง แล้วทำไมซอฮาบะห์รุ่นแรกไม่เคยทำแบบนั้นหลังจากที่ท่านนบีเสียชีวิต อย่างเช่น ตอนที่เกิดภัยแล้ง อุมา บิน ข้อตอบ กลับวะสละผ่านอับบาส ไม่ใช่ผ่านท่านนบี ชาฟิอีตอบ การกระทำของอุมา ที่วะสละผ่านอับบาส ไม่ใช่หลักฐานว่า ห้ามวะสละผ่านท่านนบี แต่กลับเป็นการยืนยันว่า การวะสละผ่านผู้ทรงคุณธรรม ทั้งเป็นและตาย ล้วนเป็นที่ยอมรับ ท่านอุมาเลือกอับบาสเพื่อแสดงเกียรติแก่ครอบครัวของท่านนบี และยังเป็นการรวมใจประชาชนในขณะนั้น และอย่าลืมว่า ไม่มีหลักฐานว่าอุมาห้ามคนอื่นวะสละผ่านท่านนบี และซอฮาบะห์ท่านอื่นก็มีรายงานว่าทำการวะสละผ่านท่านนบีเช่นกัน วาฮาบีถาม แต่การวะสละผ่านตัวบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้ว มันเหมือนเป็นการวิงวอนกับผู้ตาย นั่นไม่ใช่ชิริกหรือ ชาฟิอีตอบ ไม่ใช่เลย ความหมายชิริก คือ การขอจากสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ด้วยความเชื่อว่ามันมีอำนาจในตัวเอง แต่การตาวาซู นั้น เป็นแค่สื่อกลางในการวิงวอนต่ออัลลอฮ์ไม่ได้ขอจากผู้ตายโดยตรง และไม่เชื่อว่าผู้ตายนั้นมีอำนาจใดๆด้วยตนเอง อุลามา ชาฟิอีจึงเห็นว่า การวะสละเช่นนี้ ไม่ใช่ชิริก แต่เป็นหนึ่งในรูปแบบของตาวัสซุที่ยอมรับได้ วาฮาบีถาม แล้วถ้าเปิดประตูให้วะสละผ่านนบี หลังจากตายได้ คนก็จะไปไกล ถึงกับเรียกหาท่านนบีโดยตรง หรือถึงขั้นขอจากท่านโดยไม่ผ่านอัลเลาะห์แบบนั้นไม่อันตรายหรือ ชาฟิอีตอบ สิ่งที่ต้องแยกให้ชัดคือ หลักการกับการปฏิบัติที่ผิดพลาด หลักการของวะสละที่อุลามา ชาฟิอียืนยัน คือการวิงวอนต่ออัลลอฮ์ผ่านท่านนบี ไม่ใช่ขอจากนบีโดยตรง หากมีคนละเมิดหลักการนี้ เช่นขอจากนบีโดยตรงแบบเชื่อว่าท่านสามารถให้ได้เอง แบบนั้นจึงต้องตักเตือนและอธิบาย ไม่ใช่ห้ามหลักการวะสละทั้งหมด อุลามา ผู้รอบรู้ รู้จักแยกความจริงจากการใช้งานผิด วาฮาบีถาม แต่หะดีษชายตาบอดที่พวกท่านยกมา มีนักวิชาการบางคนว่าเป็นหะดีษอ่อน หรืออย่างมากใช้ได้แค่ตอนที่ท่านนบียังมีชีวิต ไม่ใช่หลังจากเสียชีวิตแล้ว ชาฟิอีตอบ จริงที่หะดีษนี้เกิดขึ้นในชีวิตท่านนบี แต่การวะสละด้วยบทดุอาในหะดีษนั้น ถูกนักวิชาการสายซุนนีมากมายยืนยันว่า ใช้ได้แม้หลังจากท่านนบีเสียชีวิต อิหม่ามอัตตอบารี อิบนุฮายัน อัตซุบกี และอื่นๆยืนยันว่า บทดุอานี้สามารถใช้ได้ในทุกยุค ไม่จำกัดเฉพาะช่วงชีวิตของท่านนบี เรื่องเล่าในสมัยตาบีอี อัลอุดบีเล่าว่า ขณะที่ฉันนั่งอยู่ที่กูบูของท่านนบี ได้มีชาวทะเลทรายคนหนึ่งมาหา เขากล่าวว่า ขอความสันติจงมีแด่ท่าน โอ้ท่านรอสูของอัลเลาะห์ ฉันได้ยินอัลเลาะห์ตรัสไว้ว่า และหากพวกเขา เมื่อได้อธรรมต่อตนเอง ได้มายังท่าน แล้วพวกเขาขอต่ออัลเลาะห์ให้ทรงอภัย และรอสูก็ขออภัยให้พวกเขา แน่นอนพวกเขาจะพบว่า อัลเลาะห์เป็นผู้ทรงอภัย ผู้ทรงเมตตา อันนิสะ อายัดที่ หกสิบสี่ และบัดนี้ ฉันมาหาท่าน เพื่อขออภัยโทษต่อบาปของฉัน และเพื่อวสละ ผ่านท่านต่อพระเจ้าของฉัน จากนั้นเขาได้กล่าวบทกวีว่า โอ้ผู้ประเสริฐที่สุดที่ร่างกายถูกฝังไว้ในแผ่นดินนี้ แผ่นดินและเนินเขาก็หอมหวานจากร่างของท่าน ชีวิตของฉันขอแลกเพื่อกุบูที่ท่านพักอยู่ ซึ่งภายในนั้นคือความบริสุทธิ์ ความเอื้ออาทร และความใจกว้าง หลังจากนั้น ชายคนนั้นก็เดินจากไป ฉัน อัดบี ก็หลับไป และเห็นท่านนบีในความฝัน ท่านกล่าวว่า โอ้อุดบี ไปตามชายชาวทะเลทรายคนนั้น และจงแจ้งแก่เขาว่า แท้จริงอัลลอฮ์ได้อภัยให้เขาแล้ว เรื่องนี้ถูกบันทึกโดยนักวิชาการอย่าง อิบนุกะสี อันนววี และอัลกุรอตุบี ในบริบทของการตัฟซีรอายะ อันนิสา อายัดที่ หกสิบสี่ เพื่อแสดงว่าการไปหาท่านนบี เพื่อวสละ แม้หลังจากที่ท่านเสียชีวิต นั้นเป็นสิ่งที่นักวิชาการรุ่นแรกให้การยอมรับ